สวัสดีค่ะ พบกับข่าวท้องถิ่นค่ะ เจ้าหน้าที่บูรณาการจับกุมหญิงค้ายาบ้าพร้อมของกลางยาบ้า 4,000 เม็ด ก่อนขยายผลตรวจค้นที่สวนลิ้นจี่ตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ พบยาบ้าซุกซ่อนในถุงดำอีก 4 มัด รวมยาบ้าทั้งหมด 12,000 เม็ด สืบเนื่องจากพันตำรวจเอกสุรชัย ศุภยศอมร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรฝาง ได้รับแจ้งว่าจะมีการนัดส่งมอบยาเสพติดในพื้นที่อำเภอฝาง จึงสั่งการให้พันตำรวจโทเกรียงศักดิ์ตรงสิริ สารวัตรสืบสวนสอบสวน และพันตำรวจโทจิรัตน์จิรพัชรศิรพร สารวัตรปราบปราม สถานีตำรวจภูธรฝาง พร้อมเจ้าหน้าที่บูรณาการร่วม1ชุดปฏิบัติการ ร่วมกันจับกุมตัวนางสาวอรพันธ์สัมพันธ์จันทร์และนางสาวนาจูแจะ พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 4,000 เม็ด จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสองให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา จากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้ทำการขยายผลเข้าตรวจค้นในสวนลิ้นจี่ของนางสาวอรพันธ์ ซึ่งผู้ต้องหายินยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจค้น พร้อมให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี จากการตรวจค้นพบห่อยาบ้าใส่ในถุงดำฝังดินซุกซ่อนไว้ บริเวณใต้ต้นลิ้นจี่จำนวน 4 มัด รวมยาบ้า 8,000 เม็ด เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้ารวมทั้งสิ้น 12,000 เม็ด ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรฝาง เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พบกับข่าวท้องถิ่นได้ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ